เรายึดไปแล้ว2 เครื่อง
ครับผม
เพราะเราโหลดก่อนคนอื่นเลย
ครับผมนะฮะ
ไม่เกี่ยวนะแซวเล่นนะคะ
8เครื่องนะครับซึ่งในรอบแรกนี้นะครับเราจะมาให้พี่ๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปรบมือดังๆด้วยนะคะ
เชิญครับ
น่ารักอ่ะ
ถ้าจะส่งถึงที่นะครับยังไม่หมด
อีกคนนึง
มีอีกหนึ่งคนขอเรียนเชิญเลยด้วยกันนะครับคุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกครับนี่
โอ้โห
สาวสวยเราอีกหนึ่งคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
เชิญนั่งเลยค่ะ สวยจริง
ถามเลยถามเลยเดี๋ยวผมนั่งถ่ายรูป
ๆอ้าวยังไงล่ะ
ฮะ
ทั้งโหลดแอปเลยนะคะ
นั่งเช็คเดี๋ยวเช็คได้นะเช็คได้เช็คได้นะครับครับ
ปก ติชอบใช้แอปพลิเคชันไหมคะ
ครับผม
ชอบค่ะ
ชอบนะชอบแชทไหมคะวันหนึ่งแชทบ่อยไหม
ครับผม
ก็ค่อนข้างบ่อยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาคุยโทรศัพท์เท่าไหร่ก็จะใช้วิธีการแชท
เออ ไม่ค่อยคุยโทรศัพท์ชอบแชทแทนเอาต้องฟังไว้ต้องฟัง
ครับ ครับผมแล้วใบเฟิร์นแล้วครับถ้าพูดถึงไลฟ์สไตล์ของเรา
ค่ะก็คือเป็นวิดีโอเห็นหน้ากัน
วิดีโอแชท
อ๋อมองหน้ากันได้เลยฮัลโหล
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เลย
แล้วก็ไม่ต้องต่อ Wi-Fi ด้วยก็เล่นได้ค่ะ
ครับผม
นี่เล่นจริงนี่เล่นจริง
คือความพิเศษก็คือเล่นผ่าน 3G ได้เลยซึ่งอันนี้แหละดีมากๆ
ใช่แล้ว
นะครับนะ
ก็เล่นได้แบบว่าไม่มีข้อจำกัดนะ
ใช่แล้ว
คะเนี่ยตอนนี้เริ่มสั่งเมื่อสักครู่นี้สั่งโซดามาได้
ใช่หรือแม้กระทั่งนี่ด้านหลังนี่น่ารักไหมสาม
อีโม ติคอนนะ
อีโม ตาแป๊วเชียนะครับอ่ะรู้สึกไงบ้างที่เขาจับมือกัน
ค่ะ ก็คงจะเป็นเหมือนปรากฏการณ์อะเนาะ เป็นความยิ่งใหญ่ของสองอย่างเลยมีทั้งแบบแอปพลิเคชันที่โอ้โหได้รับการยอมรับ
ครับผม ครับผม
300 ล้านคนทั่วโลกแล้วก็
ครับผม
จับมือกับแบรนด์ใหญ่แบรนด์หนึ่งอีก
ครับผม
ค่ะ
นะฮะก็ถ้าคุณผู้ชมอยากจะร่วมสัมผัสความยิ่งใหญ่แบบนี้โหลดซะ
โหลดซะโหลดด่วน
อย่างด่วน นะครับนะฮะไม่มีปัญหานะ
ให้
ครับนะฮะ
no problem นะคะ
โอเคถ้าเกิด เอาละ
3 2 1 look around.
2 1 โล ท่านผู้บริหารนะครับรวมถึงสองสาวด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยวโอกาสนี้นะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับเก็บภาพความประทับใจบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมกับแขกผู้มีเกียรติของเรานะครับบนเวทีด้วยแล้วกันนะครับเรียนเชิญเลยนะครับซ่อนไมค์ก่อนซ่อนไมค์ก่อน